สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดเส้นใหญ่นะคะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วรวมมิตรค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็เอากระเทียมสับใส่ลงไปค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนนะคะ เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อย แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ฮอทดอกลงไปนะคะ ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกลงไปด้วย ใส่ข้าวโพดอ่อนค่ะ ใส่กะหล่ำปีนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่เส้นใหญ่นะคะ เส้นใหญ่นี่ย่าพรก็ไปคลุกซีอิ๊วมาแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงค่ะ ใส่น้ำตาลทรายไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสไปค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่คะน้าลงไปนะคะ แล้วก็แหวกตรงกลางค่ะ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึง แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปค่ะ ไข่เป็ดนะคะ สี่ใบเลย แล้วเราก็เขี่ยไข่ เขี่ยไข่ให้สุกหน่อยนะคะ ที่ย่าพรใส่ไข่ที่หลังก็เพื่อที่จะให้ไข่ เคลือบเส้นค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ผัดเส้นนะคะ ใส่ลงไป ไข่ก็จะเคลือบเส้นนะคะ แล้วเราก็ชิมค่ะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนะคะ ให้หอมหอม แล้วก็ลองชิมใหม่อีกทีนะคะ อร่อยแล้วค่ะ หอมน้ำปลามากๆเลย ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ตักขึ้นใส่จานนะคะ แล้วก็ชูพริกไทยค่ะ นี่ค่ะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะคะ รวมมิตรของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ